ว่าไงจ๊ะที่รัก ไม่เจอกันตั้งนาน นมโตขึ้นเป็นกองเลยนะจ๊ะ จะทานอะไรในมื้อนี้สั่งได้เต็มที่เลยนะครับที่รัก อืม ที่รักเราไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ พี่อยากที่จะเห็นรอยยิ้มหวานๆของเจ้าเหลือเกิน <coughs> วันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์มาให้คุณด้วยนะ ว้าว โอ้ นั่นฟันหรือไร่ข้าวโพด
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง เรื่องฟันนั่นเองนะคะนัตตี้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เรื่องฟันนี่มันบ่งบอกได้หลายอย่างนะคะ ทั้งบุคลิกภาพเอ่ยทั้งเรื่องของสุขภาพเอ่ยคือคนเราเนี่ยยิ้มบ่อยยิ้มเก่งเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็จริงนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีฟันที่ขาวแล้วเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยดูดีดูมีเสน่ห์ขึ้นไปอีกนะคะ แต่ถ้ายิ้มออกมาแล้วฟันเหลืองเนี่ยมันก็แบบว่า เรื่องฟันเหลืองเนี่ยคนที่ติดชาติดกาแฟเนี่ยค่ะต้องเจอปัญหาแบบนี้แน่นอน คลิปนี้นะคะนัตตี้เลยจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การใช้ยาสีฟันที่สามารถทำให้ฟันของเราขาวขึ้นมาได้นะจ๊ะ จะมาแนะนำนวัตกรรมใหม่ที่สามารถช่วยทำให้ฟันของเราเนี่ยขาวขึ้นมาได้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้คือ Sparkle Whitening Booster Gel นะคะ ดูผิวเผินก็เอ๊ะ มันก็คือยาสีฟันธรรมดาธรรมดานี่นา แต่แต่แต่ว่าไม่ใช่ยาสีฟันธรรมดาที่เราเคยใช้กันนะคะ ตัวนี้สามารถใช้คู่กับยาสีฟันที่เราใช้อยู่เป็นประจำได้เลยนะคะนัตตี้เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเวลาที่เราแปรงฟันเราก็จะใช้ยาสีฟันเดิมๆที่เราเคยใช้อยู่เป็นปกตินะคะ คือเราไม่อยากที่จะเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆนัตตี้ก็เป็นคนที่ติดยาสีฟันอันเดิมอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันง่ายมากตรงที่ว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนยาสีฟันที่เราใช้อยู่เป็นประจำและใช้ตัวนี้ควบคู่กันไปด้วยนั่นเองนะคะ ก็คือเราจะบีบยาสีฟันนะคะลงบนแปรงแล้วก็เอาตัวนี้นะคะ Sparkle Booster Gel เนี่ยทับลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็แปรงฟันตามปกตินั่นเอง ง่ายมาก ไปดูกันนะคะว่าตัวนี้สามารถช่วยเรื่องอะไรกันได้บ้างจ้า Sparkle Whitening Booster Gel จะช่วยลดคราบสีบนผิวฟันให้มันขาวขึ้นนะคะ ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียโดยที่ไม่ทำลายเคลือบฟันค่ะ จะช่วยคืนสมดุลแร่ธาตุสู่ผิวฟันค่ะ ซ่อมแซมการถูกทำลายบริเวณผิวฟัน ลดการเสียวฟันได้ด้วย ช่วยลดคราบชากาแฟที่อยู่บนผิวฟันนะคะ ยับยั้งขบวนการก่อเกิดคราบพลักได้ด้วย คือตัวนี้เนี่ยปลอดภัยนะคะ เพราะว่าผ่านการทดสอบจากทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ว่าฟันเนี่ยขาวจริง แต่ว่าไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองนะคะ ถามว่าตัวนี้เหมาะสำหรับใครบ้างก็เหมาะสำหรับคนที่อยากมีฟันที่ขาวนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยากเปลี่ยนยาสีฟันเดิมที่เราใช้อยู่ คนที่ดื่มชากาแฟ ดื่มไวน์ดื่มน้ำอัดลม หรือว่าน้ำผลไม้ที่มันไปเปลี่ยนสีฟันของเราให้มันเหลืองนะคะ ก็สามารถใช้ได้คนที่จัดฟันนะคะ คนที่สูบบุหรี่ หรือว่าคนที่ชอบทานอาหารรสจัดๆนะคะ ที่มันแบบไปเปลี่ยนสีฟันของเรานะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ วิธีใช้ก็ง่าย ๆนะคะ อย่างที่นัตตี้ได้บอกไปนะคะ คือเราเนี่ยจะบีบยาสีฟันเดิมที่เราใช้อยู่เป็นประจำทุกวันนี่แหละ ลงไปบนแปรงของเรานะคะ ก็บีบเท่าปริมาณที่เหมาะสมนั่นแหละนะคะ แล้วก็บีบตัว Sparkle Booster Gel ตัวนี้เนี่ยทับลงไปอีก หนึ่ง ชั้นนะคะนัตตี้จะใช้ในปริมาณ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง คือเท่ากันเลยนะคะ แล้วก็แปรงฟันตามปกตินะคะ หนึ่ง เดือนกว่าเต็มๆที่ได้ทดลองมานะคะ ตอนนี้ก็จะหมดแล้วด้วยนะคะ บีบจะไม่ออกแล้วนะคะ ก็มาดูนัตตี้ได้ถ่ายภาพ before ก่อนที่จะใช้นะคะ แล้วก็ after ทุกวันนี้นะคะ เปรียบเทียบกันดูว่าสีของฟันนี่แตกต่างหรือเปล่านะคะ เปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่าไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ภาพ before ให้ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นภาพ after ให้ทางด้านนี้นะคะ เปรียบเทียบกันดูนะคะสองด้านนะคะ ระหว่างภาพ before ก่อนที่จะใช้นะคะ น่าจะประมาณเดือนกว่าแล้วล่ะเกือบ สอง เดือนที่ได้ใช้หลอดนี้มานะคะ คือตอนแรกมันก็เหลืองอยู่นะคะ แล้วก็ after นะคะ จะเห็นว่ามันขาวขึ้น ขาวขึ้นระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลที่น่าพอใจนะคะ แล้วก็ก็จะใช้ต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนตัวนัตตี้ชอบนะคะ ตรงที่ว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนยาสีฟันที่เราใช้อยู่เป็นปกตินะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนเลยแค่เอาตัวนี้เนี่ยมาเพิ่มขึ้นมาอีก item หนึ่งเท่านั้น และที่ชอบก็คือว่ามันทำให้ขาวขึ้นได้จริง แต่ว่าไม่ได้เป็นอันตรายต่อฟันต่อเนื้อฟันของเราไม่ได้ทำให้เสียวฟันขึ้นนะคะ ดื่มน้ำเย็นกินไอติมได้ตามปกตินะคะ นี่ก็เป็นผลการใช้ของนัตตี้นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับคนที่มีปัญหาในเรื่องของฟันนะคะวันตี้เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะมีปัญหาอยู่นะคะ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยมีขายแล้วที่วัตสันนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นัตตี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับทุกคนนะ ไม่รู้จะพูดวนทำไมนะ สามารถไปพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจนัตตี้พลอยนะคะ แล้วก็อยากให้นัตตี้พูดคุยหรือว่าเมาเรื่องอะไรเป็นพิเศษเนี่ย บอกได้เลยที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ